สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเบญจวรรณหมีนิ่ม วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ของคุณครูเสกศักดิ์พ่วงพี คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะของโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคม ส่วนในรูปแบบของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น จะมีรูปแบบไหนบ้าง มีกิจกรรมใดบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายเสกศักดิ์พ่วงพี ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในรายวิชาดนตรี โรงเรียนบ้านกลางวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์กับผมสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ด้านการจัดการเรียนรู้นะครับกับผมได้ปรับหลักสูตรให้สอดคล้องตามมาตรฐานตัวชี้วัด โดยมีการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของ Active Learning ที่เน้นการปฏิบัติจริง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบรายกลุ่มและรายบุคคล รวมถึงการใช้เทคโนโลยีและสื่อต่างๆ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้กระผมยังมีชุมนุมดนตรี ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจได้เข้ามาร่วมชุมนุม นักเรียนในชุมนุมได้มีโอกาสแสดงความสามารถของตนเองทางด้านดนตรีในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมดนตรีเปิดหมวกหารายได้นอกโรงเรียน กิจกรรมดนตรีเปิดหมวกออนไลน์ กิจกรรมวงโยธวาทิตนำขบวนพาเหรด เข้าร่วมแข่งขันวงดุริยางค์เครื่องลม และขับร้องเพลงในกิจกรรมศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ตลอดจนกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ของโรงเรียน และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรายวิชาดนตรีนะครับ แต่หลักสูตรและวิธีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดนั้น อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ และความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบันด้วยครับ
ค่ะและก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning ของคุณครูเสกศักดิ์พ่วงพี คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนบ้านกลางวิทยาคม ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมของคุณครูเสกศักดิ์พ่วงพีนั้น จะสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกๆท่านได้ หากท่านใดสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการจัดกิจกรรมของโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคม ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ก็ด้วยความยินดียิ่งนะคะ โรงเรียนบ้านกลางวิทยาคม ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ และในวันนี้นะคะสำหรับตัวแทนดิฉันนางสาวเบญจวรรณหมีนิ่มขอลาทุกท่านไปก่อน และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ